桜吹雪。
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับผมทุกคนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องการจัดทีม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งสำหรับมือใหม่เลยทีเดียวนะครับ เอาแบบปูพื้นฐานกันไปนะ ว่าเราจะมีวิธีแนวคิดในการจัดทีม สี่ ตัวเนี่ย เอาไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆใน Genshin Impact ยังไงนะครับ ให้มีประสิทธิภาพดีที่สุดในตัวที่มีนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นหลักๆเป็น สอง part นะ part แรกเนี่ยก็คือบทบาทของตัวละคร เพราะว่าก็สำคัญเหมือนกันที่เราจะเวลาเราจะรู้ว่าจัดทีมยังไงเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่าแต่ละตัวมันเหมือนบทบาทยังไง แล้วมันเอามาฟิตกันยังไงใช่ไหมแล้วก็ part ที่ สอง ก็คือการจัดทีมจริง ๆ ว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ ที่ผมก็นั่งคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็สรุปมานะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจง่ายกันเนาะก็ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับผม และถ้าชอบคอนเทนต์ของเราก็ฝากกด subscribe ช่อง Lakoi Play เอาไว้ด้วยนะครับ จะได้รับการ feed แจ้งเตือนไปเวลามีคลิปใหม่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของช่องเราเอาไว้ด้วยนะครับ ไปพบกับเขาสักครู่หนึ่งนะครับ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์เติมผ่าน ไลน์ at Richmanshop ที่ คิว อาร์ Code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richmanshop ดอท คอม เลือกล็อกอินผ่าน ไลน์ Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ไอ ดี ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันที่ประเด็นแรกครับ บทบาทตัวละครนะครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมีผลในการจัดทีมเยอะมาก ก็เลยอยากพูดก่อนนะครับ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีบทบาทที่เชี่ยวชาญเนี่ยไม่เหมือนกันนะ เหมือนในเกมหลายๆเกมเนี่ยก็จะมีตัว tank ตัว support ตัว damage อะไรเงี้ย เกมนี้ก็ไม่ต่างกันนะครับ อันนี้เนี่ยพูดถึงไปแล้วบ้างในคลิปที่แล้วที่เป็นการปั้นตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพราะว่าบทบาทตัวละครเนี่ยก็
仕掛けは十分。そろそろ回収するとしましょう。
มีผลกับการปั้นเหมือนกัน คลิปนี้เนี่ยก็สั้นๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน บทบาทตัวละครเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยทุกตัวในเกมเนี่ย อันนี้แบ่งตามแบบลาก่อยเลยนะ เพราะว่าจริงๆมันไม่ได้มีแบบทฤษฎีตายตัวว่าในเกมเนี่ยมันแบ่งยังไงนะครับ คือบางทีแต่ละคนก็แบ่งไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าให้เข้าใจง่ายสำหรับผมเนี่ยก็คือแบ่งเป็นหลักๆคือเป็นตัว damage แล้วก็เป็นตัว support ก็คือโล่กับ heal อยู่ในนี้ แล้วก็เป็นตัว buff นะครับผม ตัว damage เนี่ยก็แบ่งย่อยไปอีกเป็นตัว damage ที่ยืนสนามนานกับตัว damage ที่ยืนแป๊บเดียวนะ อันนี้อันนี้สำหรับผมนะ แล้วก็ไอตัว support เนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัว heal กับตัวโล่ แล้วก็ไอตัวตัว buff เนี่ยก็จะแบ่งเป็นตัว buff ธาตุลมที่เป็นตัวธาตุลมกับตัว buff อื่นๆนะไอตัว buff เฉพาะทางส่วนใหญ่จะอยู่ในจะอยู่ใน category นี้ เพราะฉะนั้นถามว่าการแบ่งแบบนี้มันได้อะไรก็จะทำให้เราเข้าใจบทบาทตัวละครมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเอ่อ category แรกคือตัวทำ damage ที่เน้นยืนสนามนานๆ ก็จะนึกถึงแบบฮูเต๋า เอ่อการยูยูล่าอะไรเงี้ยครับ อันดับแรกของตัวประเภทนี้คือหนึ่งทีมมันมีได้แค่ตัวเดียวอะไรแบบนี้ไงเราก็จะเริ่มแบบจัดได้แล้ว ตัวทำ damage ประเภทที่ยืนสนามไม่นานมาก ผมเรียกแบบพวก burst นะ ผมชอบประเภทนี้ที่สุดเลย ผมรู้สึกว่ามันใช้คุ้มที่สุดเลย ก็คือแบบโชกุนอายากะอะไรเงี้ย ยืนสนามไม่ได้นานมาก แล้วก็สลับออกได้ แล้วก็เอฟเฟกต์บางอย่างยังอยู่อะไรเงี้ยไรเดนเนี่ยผมหมายถึงมัน burst มัน burst เร็วมากช่วงแรกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มี skill E ยังอยู่ได้ประมาณนี้ แล้วก็ตัวทำ damage จากนอกสนามเป็นประเภทที่สามก็อย่างเช่นเซียงหลิงซิงชิว เอ่ออะไรอาเบโดอะไรเงี้ยนะครับ อะไรอีกอะโรซาเลียก็นับนะ เป็นเป็นหมวดนี้เหมือนกันคือพวกทิ้ง skill ไว้แล้วออกไปอย่างเงี้ยนะครับ ตัว support ก็จะเป็นตัว heal กับตัวโล่ ตัว heal ก็แบบโคโคมิกับบาบาร่าอะไรเงี้ยนะ ตัวโล่ก็หลักๆจะเป็นจงหลีกับเดียวน่านะครับที่เก่งๆตอนนี้ แล้วก็ไปที่ตัว buff ตัว buff เนี่ยก็จะมีตัว buff ธาตุลมที่ที่บอกไปคืออย่างคาซึฮะเป็นต้นนะครับ จริงๆตัวธาตุลมทั้งหมดก็ยัดเข้ากลุ่มนี้พอได้นะคาซึฮะ เวนติ ซูโครส แต่ว่าจีนนี่ดูจะไปทางตัว heal มากกว่าก็อาจจะแล้วแต่นะคือไอ้หมวดหมู่ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ fix อยู่แล้วเนาะ แล้วก็อีกหมวดสุดท้ายที่พูดไปคือพวกตัว buff เฉพาะทาง อย่างเช่นหยุนจินอะไรเงี้ย หยุนจินก็จะอยู่ในในโซนนั้นนะหยุนจินเฉินเหอซาระอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือบทบาทของตัวละคร เพราะฉะนั้นทุกคนก็แค่ ดูตัวที่มีอ่ะ ดูตัวที่มีแล้วดูว่ามันมันบทบาทประมาณไหนแค่นั้นเองนะครับ อย่างถ้าตัวเริ่มเริ่มเนี่ยอย่าง amber amber เนี่ยสำหรับผมเป็นตัว damage นะเป็นตัว damage ที่แบบนอกสนามได้ด้วยนะแต่ยืนสนามก็ได้อะไรเงี้ย แต่ไม่ไม่เก่งสักเรื่อง เคยะนี่ก็คล้ายๆกัน เพราะว่ามีมี burst จริงๆเคยะเนี่ยนับเป็นตัว damage นอกสนามก็ได้ แต่อย่างลิซ่าเนี่ยเป็นตัว damage ยืนยืนข้างในสนามแน่นอนนะยืนในสนามไปถึงแบบต้องยืนอยู่แบบชาร์จ แล้วก็เปี้ยงฟาดเองต่างๆอะไรเงี้ย เพราะลิซ่ามันแรงที่แรงที่ E ใช่ไหม แต่ skill Q นี่ก็ก็แปะสายฟ้าได้นะ จริงๆมันมี category แยกย่อยอีกนะ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้แค่คร่าวๆจริงมีพวกตัวแปะธาตุอีก แต่ตัวแปะธาตุแทบทุกตัวก็จะเข้ากับที่แบ่งไปเมื่อกี้ อย่างน้อยหมวดใดหมวดหนึ่งอยู่แล้ว อย่างเช่นถ้าเป็นโมนาอย่างเงี้ย โมนาสำหรับผมมันจะอยู่ในหมวดพวกตัว buff อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าประมาณนี้ก็คือบทบาทตัวละคร ทีนี้เข้าสู่ part ที่สองคือการจัดทีม สิ่งที่ต้องคำนึงถึงมีอะไรบ้างสำหรับผมก็มีหลักๆคือสามอย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเออ balance ของบทบาทตัวละครนั่นเอง คือทีมหนึ่งสำหรับผมเนี่ย ก็คือจะมีตัว damage ที่ยืนสนามได้ยืนตัว damage ที่อยู่ในสนามที่ต้องตีเองเนี่ย ผมให้มากสุดตัวเดียว แล้วก็ที่เหลือสามตัวเนี่ย เราจัดสรรได้ตามสบายเลยว่าจะเป็น อย่างเช่น ตัว damage นอกสนามสามตัวเลย อย่างเช่นตัว damage สองตัว ตัวโล่หนึ่งตัว ตัว damage สองตัว ตัว heal หนึ่งตัวอะไรแบบนี้นะครับ คือ ประมาณนี้ก็โอเคละ แนวทางที่ใช้กันนิยมที่สุดในช่วงแรกๆของที่เกมเปิดมาก็คือ มีตัว buff ที่เป็นธาตุลมมาตัวหนึ่งแล้วก็ตัว heal ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างจะได้เห็นภาพ คือตอนตอนเกมเปิดอย่างเงี้ย มันยังมันหลักการเดียวกันตอนนี้ก็ใช้อย่างนั้นอยู่ ก็อย่างตัว
さっさと終わらせるぞ。
ดีพี เอส ตัวหนึ่ง ตัวเอ่อ ดี พี เอส จากข้างนอกตัวหนึ่ง
校舎の名のもとに。
แล้วก็ตัวลมตัวลมตัวหนึ่งคือตัวลมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแบบอรรถประโยชน์เยอะมัน
待たせちゃった？
buff ได้ด้วย แล้วก็รวบมอนได้ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเรื่องธาตุอีก มันก็เลยมีประโยชน์มากนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัว heal ตัวสุดท้ายอะไรเงี้ย
よーし、
อันนี้คือเบื้องต้นเลยอันนี้ก็แบบเวลาจัดตี้สำรวจอะหรือตี้พวกประเภทแบบเออทำ
頑張れよ。
quest เนื้อเรื่องอะไรเงี้ยแบบเจอบอสบ้าง เจอมอนทั่วไปบ้าง ตี้ประเภทเนี้ยผมคิดว่าสมดุลที่สุด คือ damage หนึ่ง damage สองตัวแนวแนว buff หนึ่งตัว แล้วก็ตัว heal หรือหรือโล่ หรือถ้าใครชอบแบบปลอดภัยก็เอาโล่บวก heal ไปเลยก็ได้ไม่ว่ากัน แต่เนี่ยคือ อันนี้คือแบบมาตรฐานจะไปจะไปถ่วงทางไหนเพิ่มก็ได้ แต่สำหรับผมตี้แบบเนี้ยคือมาตรฐานเลย ประมาณนี้นะอันนี้คือเรื่องของบทบาทนะ ก็อย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างอีกนะ อย่างเวลาผมลง Abyss อ่ะ ผมก็ชอบเล่นอายากะใช่ไหม
よろしくお願いいたします。
แล้วก็ โคโคมิ
準備万端、
แล้วก็เฉินเหอ
出発しましょう。命に従おう。
แล้วก็ตัวลมตัวหนึ่ง อย่างเงี้ย
待たせちゃった？
อันนี้ concept เดียวกันเลยนะ แต่ทีมเนี้ยเป็นทีมแบบทีมเขาเรียกอะไร ทีมต้นเกมทีมถูกอ่ะ ก็ไม่ถูกเท่าไหร่นะทีมนี้ แต่แต่ทีมเนี้ยเป็นทีมโหดอย่างเงี้ย แต่หลักการคือตัว damage หนึ่ง อันนี้มีตัว buff ตัวลมแล้วก็ตัว heal ก็คล้ายๆกันเฉินเหอกับฟิชเชลก็คล้ายๆกันเฉินเหอก็ควบควบตัว buff ตัว damage ไปด้วยเลยอะไรอะไรแบบเนี้ยก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็อะไรอีกอะตี้โยมิยะอะไรเงี้ยอะที่ที่ผมชอบเล่น
遊びに行こか。
เอ่อตี้โยมิยะ ก็มีเบนเนตเป็นตัว heal
すごいな。
แล้วก็กันตายอีกตัวตรงนี้มาด้วย
気晴らしになるな。
แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยตรงเนี้ยอะไรก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นคาซึฮะบาง content
いざ参ろう。
เอามา buff ใช่ไหมหรือว่าหยุนจิน เอ่อหยุนจินอะไรวะอ่ะเอามา buff อะไรเงี้ย
今日はどんな芝居をするのでしょう。
ถามว่าทำไมมันต้องแบบเหมือนมี buff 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 เงี้ยคือคือเกมเนี้ยการที่เราอวยหนึ่งตัวในตี้ให้มันโคตรแรงเงี้ยมันดีกว่าเอาตัว เหมือนกับอะไรอะเอาสองตัวมาแย่งกันอะมาแย่ง
おや、私を散歩に誘ってくれるのですか？
มาแย่งความโหดกันอะเราเราสู้จัดอวยตัวเดียวเลยดีกว่าเงี้ยอวยอวยอายากะตัวเดียวไปเลยตี้เนี่ยตี้นี้ก็แบบอวยดีลุกตัวเดียวไปเลยอะไรเงี้ยมันประสิทธิภาพมันจะสูงกว่าเพราะเราดันดันตัวนั้นได้แบบไปไกลเลยแบบ อันนี้คือมันนี่มันเจาะลึกไปอีกเรื่องแบบการใช้ item buff การเล่น rotation อะไรเงี้ยไม่อยากพูดตรงนั้นเอาแค่เอาแค่การจัดทีมพอยังไม่ได้พูดถึงการเล่นนะ ก็ประมาณนี้ ทีนี้เออปัจจัยที่สองอ่าอันนี้คือบทบาทนะครับพูดไปเรื่องบทบาทนะ ปัจจัยที่สองคือเรื่องธาตุคือเกมนี้เนี่ยเรื่องธาตุมันจะมีผลเพราะว่าการสั่นพ้องตรงนี้นะครับเวลาเราจัดธาตุเดียวกันในตี้เดียวกันเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องธาตุที่เอ่อการสั่นพ้องที่นิยมใช้นะคือสองไฟ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฮิตแล้วสองไฟ เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงสั่นพ้องน่าจะเป็นสองน้ำแข็งมากกว่า แต่สองไฟก็ยังดีอยู่สองไฟก็คือเราจะได้เอ่อ attack เพิ่ม ตรงไหนวะเนี่ยหาไม่เจออ่ะพลังโจมตีเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างอย่างปาร์ตี้เนี่ยถ้าสมมติ ไอ ดี เราเติบโตขึ้นแล้วเราเปลี่ยนบาบาร่าเป็นเบนเน็ตเงี้ย
絶対に足は引っ張らない。
ก็จะลงตัวขึ้นอีกเพราะว่าเราจะได้สองไฟเข้ามา
できる限り。
ทุกตัวจะแรงขึ้นหมดประมาณนี้นะอย่างอายากะเนี่ยถามว่าทำไมต้องเล่นสองน้ำแข็งตลอดเพราะว่าสันพอน้ำแข็งเนี่ยขี้โกงมากได้อัตราครีเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นเรื่องธาตุเนี่ยหนึ่งคือเรื่องการสั่นพ้องแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือปฏิกิริยา จัดทีมตามปฏิกิริยาธาตุที่เราต้องการจะจะเล่น อย่างเช่นอ่ะอย่างเช่นอีก เอ่อทีม ทีมที่เน้นปฏิกิริยาเนี่ยอันนี้ยังไม่ได้แบบเน้นเท่าไหร่เลยเออนะถ้าเราเปลี่ยนฟิชเชอร์เป็นซิงชิลเนี่ย
我が義侠心は傑物にも恥じない。
อย่างเงี้ยจะเป็นทีมที่เริ่มมีปฏิกิริยาธาตุแล้วคือการทำระเหยนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่าแยกเป็นอีกคลิปได้เลยคือแบบอะไรอะ reaction ทั้งหมดในเกมนี้อะไรเงี้ยนะครับแต่เบื้องต้นก็รู้เอาไว้ว่าธาตุเนี่ยมันมัน combo กันได้บางอย่างแบบน้ำกับไฟเงี้ยเราเอาน้ำใส่ไปก่อนแล้วเอาไฟตีตามไปเนี่ยมันจะแรงขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอามาจัดทีมได้ก็คือเราก็จัดไฟกับน้ำอยู่คู่กันแล้วตัวน้ำก็จะเป็นตัวที่แบบ แปะทีๆหน่อยคือแบบเป็นเป็น skill ที่น้ำลงมอนเยอะๆก็เอาไฟฟาดเข้าไปมันก็จะแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการจัดทีมที่เกี่ยวกับธาตุหลักๆก็มีสองอย่างนี้แหละเรื่องปฏิกิริยาหนึ่งกับเรื่องการสั่นพ้องนะครับ ประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายข้อที่สามที่ผมคิดว่ามีผลในการจัดทีมก็คือเรื่องของการเอาไปใช้จุดประสงค์การเอาไปใช้แล้วก็มอนที่เราจะไปเจอ อย่างเช่นสุดท้ายเนี่ยเราจัดทีมสุดเทพ ทีมสุดเทพแบบทีมอายากะอะไรเงี้ยทีมอายากะสุดเทพใช่ไหม แต่ว่าไปลงดันน้ำแข็งบนภูเขาเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมหรือบางดันเนี่ยต้องใช้ตัวฮิวมากหน่อยบางดันอาจจะต้องมีตัวโล่หน่อยเพราะมันแล้วชนิดมอนด้วยอ่ะ
金魚飼ったことある？
เพราะฉะนั้นเรา สามารถ
おとなしゅうてめっちゃ可愛いんやで。
ปรับบางตัวปรับนิดปรับหน่อยให้มันเข้ากับคอนเทนต์ที่เราจะไปตีได้นะครับ ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะผมว่าอันนี้เห็นภาพ สมมุติ สมมุติผมจะลงดันนี้ ก็ถามว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้างในเนี้ยมันมีแต่ตัวน้ำแข็งที่มันแบบ มันมีโล่น้ำแข็งด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมจะเล่นแบบเอาให้เคลียร์ไวที่สุดอะ ผมจะใช้ตี้นี้ ผมจะเล่นสามไฟเลยเพราะเพราะผมต้องการอัดไฟใส่มอนเยอะๆแล้วก็เอาจงหลีมาเปิดโล่ให้ประมาณเนี้ยอันนี้คือขั้นการจัดตี้ที่แบบเราจัดตามคอนเทนต์ละแล้วมันก็ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่คือเรามีตัวฮิลด้วยเรามีตัวโล่ด้วยใช่ป่ะแล้วมีตัว ดี พี เอส นอกสนามด้วยมีตัวในสนามคือไอ หลักการข้อหนึ่งเรื่องบทบาทก็ยังก็ยังใช้อยู่ถูกไหมข้อสองเรื่องธาตุก็ยังใช้อยู่คือเราจัดเราจัดไฟแบบได้สันพ้องต่างๆเงี้ยแล้วข้อสามคือมันก็เคลียร์แบบเรารู้ว่าตีเนี่ยมันสู้มอนตัวเนี้ยแล้วเก่งอะไรเงี้ยนะครับเวลาลง abyss เนี่ยเราก็ไล่ดูมีตัวอะไรบ้างเราจัดถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่คือข้อสามคือจัดตามคอนเทนต์จัดตามสถานการณ์ อ่ะอย่างอย่างอย่างสมมติดันนี้ มันจะคนละแบบกันเลยนะ คืออย่างดันที่แล้วเนี่ยเราเราจัดสามไฟไปเลย แต่ดันเนี่ย มันมี buff ที่พื้นที่อวยธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็ง และตัวมอนเนี่ยมันติดติดแบบเหมือนติดโล่สายฟ้าตลอดอะไอตัวใหญ่อะเพราะฉะนั้นอายากะเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่ได้ดีสุดเพราะว่ามอนมันไม่ค่อยแข็งมันไม่ค่อย freeze เท่าไหร่ โยมิยะจะแรงกว่า แล้วก็โยมิยะเนี่ยยืนยิงในพื้นไฟ ในดันเนี่ยแรงมาก ผมก็เลยจะชอบเล่นแบบ เออนะ อาตีเนี่ย
今日はどんな芝居をするのでしょう。
ตีเนี่ยเคลียร์เคลียร์ดันเนี่ยเร็วมาก เพราะว่าเรา buff ทุกอย่างแล้วโยมิยะยืนยิงในพื้นไฟอะไรเงี้ยนะครับ หรือเราตัวน้ำแข็งมาเล่นแบบ เออเดี๋ยวนะ เล่นตี้แบบไฟน้ำแข็งก็ได้ อย่างเช่นผมเคยเล่นในรีวิว ไอ ดี มั้งดันเนี่ย คือเราก็เอาเซียงหลิงมาเล่นคู่กับ โรซาเลียได้เลย เออ
待ちきれない。
นะโรซาเลีย เพราะเรารู้ว่า เรารู้ว่าดันเนี่ยมันอวยธาตุไฟกับธาตุน้ำแข็งใช่ไหม
また新しい仕事？
เราก็เล่นอะไรประมาณเนี้ย แต่สมมุติทีมสี่ดาวเนี่ยเนี่ยเราเล่นตีเนี่ย
私頑張る。
รับรองว่าไวใช่ปะ คือถามว่าปฏิกิริยามันแบบมันเข้ากันขนาดไหมไม่ เพราะปกติตี้เซียงหลิงจะเน้นธาตุน้ำมากกว่า จะเป็นซิงชื่อมากกว่า แต่เราใช้โรซาเลียแทนได้เลย เพราะว่ามันก็ ก็ได้แล้วก็ไม่ได้เน้นขนาดนี้แหละทำให้โรซาเลียเป็นตัวแบบเป็นตัวแดงแทนก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ ก็ แล้วก็บทบาทมันก็ได้ ก็บทบาทก็มีตัว heal มีตัว buff ต่างๆ โอเค เอาเอาอีกสักดันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวนะ เอ่อ ดัน artifact อย่างอย่างถ้าเป็นดันเนี้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นอันเนี้ยมอนมันก็จะเป็นเป็นหุ่นยนต์ เพราะฉะนั้นก็จะเล่นตัวกายภาพไม่ได้อะไรเงี้ยแค่นี้เอง เราก็ปรับปรับได้นะ ปรับนี้ปรับหน่อย ประมาณนี้นะสำหรับการจัดทีมเป็นสามข้อเป็นหลักการที่แบบเออเอาไปลองจัดเองกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับที่อยากจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นประโยชน์ขนาดไหนนะ คือรู้สึกว่ามันบางทีมันง่ายเกินไปหรือเปล่าแบบเราต้องมาพูดอะไรแบบนี้ไหมอะไรเงี้ย <laughs> โอเค คือถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันได้ประโยชน์ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะ หรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เรื่องแบบนี้มันรู้อยู่แล้วเปล่าวะอะไรแบบเนี้ย ก็คอมเมนต์บอกได้เหมือนกันจะได้แบบคราวหน้าจะได้ ดูอะไรที่มัน advance ขึ้นมานิดหน่อยนั่นเองนะครับผม แต่แต่ผมคิดว่า ไอ ดี ที่ใหม่มากๆน่าจะได้ใช้อะไรแบบนี้นะแบบตอนผมเล่น ไอ ดี ใหม่เนี่ยผมก็ได้ มันไม่โตมันไม่ครบอะเราก็ต้องเอามาจัดให้มันดีที่สุดที่มีอะไรเงี้ยนะครับ แล้วมันก็ทำให้เราเลือกปั้นตัวถูกด้วยคือ เวลาเรารู้คอนเซปต์การจัดทีมอะเรามองทีมของเราที่เราต้องการจะสร้างในอนาคต สมมุติตอนเนี้ย ตัวมันยังไม่ค่อยมี เอ อาร์ มันยังไม่เยอะใช่ไหมแล้วก็มองว่าโอเคเราเราจะเล็งไว้ว่าเราจะปั้นตี้นี้ เราก็จะรู้แล้วเราจะหาตัวไหน เราจะกดกาชาตัวไหน เราจะข้ามตัวไหนอะไรแบบเนี้ย มันก็จะช่วยให้ plan ได้ได้ดีขึ้นด้วยนะครับผม โอเคเนาะสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมถ้ามีอะไร feedback มาหน่อยนะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าเป็นไงบ้างนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคนขอให้สนุกกับ Genshin Impact นะครับ บ๊ายบาย
火の用心。